นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สัมปจิตสามินาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวา สัพเพยขาปรายติ พรหมาจะมหาเทวา อภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญ มหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอะอุ นะโมพุทธายะ วิระทโยวิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทิโยพุทธัสสะ มานีมามะ พุทธัสสะสวาโห สัมปติสามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปจิตสามิ นาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวา สัพเพยขาปรายติ พรหมาจะมหาเทวา อภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญ มหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอะอุ นะโมพุทธายะ วิระทโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทิโย พุทธัสสะ มานีมามะ พุทธัสสะสวาโห สัมปติสามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปจิตสามินาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวา สัพเพยขาปรายติ พรหมาจะมหาเทวา อภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญ มหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอะอุ นะโมพุทธายะ วิระทโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทิโย พุทธัสสะ มานีมามะ พุทธัสสะสวาโห สัมปติสามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปจิตสามินาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวา สัพเพยัคขาปรายติ พรหมาจะมหาเทวา อภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญ มหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอะอุ นะโมพุทธายะ วิระทโย วิระโคนายัง วิระหิงสาวิระทาสี วิระทาสา วิระอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโห สัมปติสามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ